สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าพารวยครับ ผู้เฒ่าพารวยพามาตามแนวทางของแม่เสมอครับ งวดที่ผ่านมา เก้าสี่ศูนย์ ตัวเดียวนะครับเนาะไปตาเล่นสองตัว ก็ได้เข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับกับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นสื่อกลางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับแนวทางของแม่เสมอวันนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเนาะไปฟังคุณแม่จะเล่าให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม
กูก็สัตว์ว่าเจ้า
อ่างวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซีครับ
แก้ออกก่อน
อ่างวดที่ผ่านมานะครับว่าศูนย์สี่เก้า
แม่นอยู่ อืม
ตัดสองตัวมีตัดสี่เก้าเก้าสองแต่ว่า ศูนย์เก้าพอดบริตัดให้บอก
นั่นน่ะเจ้าบ่ได้ลงอีพอ
เอฟ ซีให้ตัดเอานะฮันเนาะครับเนาะ
อ่า
อ่าบ่ไปยังนะครับว่าสามสามตัวตัดเล่นสองตัวเข้าตรงๆของแม่เสมอครับ
คอยบอกว่าคอยสูง
เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางแม่เสมอต่อวันนี้จะได้ตัวไหนครับผม
ศูนย์ สี่เก้าเหรอพ่อไหว
อันยังมาคอยจ้า
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ดีแม่เสมอ
ครับผม
อืม
คนดังของ
อ่าคนดังของบ้านตาหนองตะไก้
<laughs>
ให้ขายดีๆ
เออ
ครับผม
จ้าสาธุ
คนมามือใดก็ให้เบิดมือนั่นซุมือเลย
สาธุหมู่บ้านเมียแต่สี่โมง
อ่าครับผม
ต
มันน้ำอ้อยีหมด้
โอ หมดหมดเร็วอ่ะ
เออ จ้า
ปาดโทษ
หมู่บ้าน
อ๋อ
ปาดโทษ
ก็ได้ห้าร้อยกว่าอยู่
วาด
ปา
จ้า
ตัว
ดโทษ
อืม
อัน
มาทั้ง
รู้สึกว่าขายดีกว่าเก่าขึ้นเรื่อยบ่แม่
ค่ะบ่ใหญ่ไหวมาหังได้ขายดี
ตี มาสุมือในแม่ตี
มาสมบูรณ์ได้แม่เออ
<laughs>
เออ
ครับผม
จะได้มาอุดหนุน
โอ้
เออ
เออ
อืม
มือได้เงียบพ่อใหญ่ไหวคือนั่นมากแท้
ผู้นี้ อ่า
โอ้
อ่า
ศูนย์เก้าสี่
อืม
ฟันขาดปัดเลย
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้าอืม
เออ
โอ้ศูนย์สี่เก้า
เออ
ก็บอกพ่อไว้ว่ากลับ
เออ
สามประตูหกประตู
อ่ะ
เออ
อ
เอาเออืหลักศูนย์กับมีสี่ศูนย์กับเก้าศูนย์เท่านั้น
ม
เออแม่น
ตัว
ครับผม
ครับผม
อืม
ครับผม
อืม อืมเข้าเต็มเต็ม
ได้ยิน
จ้า
ศูนย์เก้าสองตัวล่างไม่ต้องกลับ นะครับเนาะ
อ่ะ เขาอีกแล้วพี่น้อง
อืม เข้าอีกแล้วเอา
จ้า
เมื่อนี้มาฟังคุณแม่เพิ่นสิเล่าความฝันให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่าจังไดครับผม
ฝัน จะไปฝันไปหยังบุฝันเด้อนี่ฝัน
อืม อืมครับผม
เอาฝันแล้วบาทเลย
จะจักสี แม่นจักสีบ่แม่นให้ฟังเอาตีเอาอืม
อ๋อครับผมอืม
อ่า
ฝันว่าจักไปหยังบุหาบเข่าใส่เข่าเจ้า
โอ้
เข่าเศษอาหารเฮานี่ละเอาใส่กับคู่ปูนนั่นคู่คู่ดำปูนคู่น้อยเห็นไหม
อืม
เพื่อเฮา
โอ้
ผสมปูนนั่นไหม
ผู้สีดำดำ
เออเฮาผสมปูนเฮาเอาใส่หั่นเฮากับไปเทศบัดนี้เขาเขาสองกับคู่นั่น เศร้าเศร้าเศร้าใส่น้ำแล้วบัดนี้หาบเอา หาบเอามาว่าสิหาบจักสิหาบไปใส่แต่ว่าอุ้ยเขาคืองามแต่คือเป็นตะกินแต่เศร้าแล้วเด้นี่
โอ้
โอ
ครับ
เศร้าแซ่กะคุเด้อได้เอามือสองมือนี่ไปโกบกินโกบกิน
้ ครับ โอ
อืม
หืมมาสั่นว่ามันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ
้
อืม
เออ
เลยวางสินะเพราะว่าเคยเกียเขาหมาก็ต้องเศร้าใส่น้ำใส่เนื้ออยู่เนื้อกินซะก่อนจะเอาให้มันกินเด้
ครับผม อืม ครับ
เอาของมาซีเบิ่งนัวบ่
เออ
โอ้
เออนัวบ่กันว่านัวมันก็จังกินหมด
โอ
ปาดโทษ
จะเฮ็ดจังซั่นเด้เออ
้ เออ
อุ้ย
มันก็สิมักแซ่บว่านัวคือคนนั่นล่ะหมาก็ได้เออ
เออ
บ่แซ่บกระปรุงให้ไหมคุณบ่แม่
เต็มสองกะคุนั่นได้พอ
โอ
เต็ม้สองกะคุนั่นเลยก็เลยสะอ่อนปาดเข่าก็งาม
ปาด
อืม
อืมเต็มกะคุ มันลวดจนลวดกะคุก็เลยไปหอบกิน
ครับ
สิบ่ให้มันเฮียนนะมันล้นกะคุ
อื ม
สองกะคุเลยเด้
ครับ
มันอันสิหิวเอาสินะสองมือหิวเอาสินะ
อืม
อันหิวมาแล้วก็เลยว่ามันสิล้นออกหอบกินก็เกินพนาดได้หอบสองมือหอบมากินจังซี่ล่ะหอบกิน
อืม
อ่
อืมโอ
หอบกินได้พอ
าเห็น้ เขาอีกแล้วพี่น้อง
หอบ
เออ
วันเนี่ย
กินเด้
เออ
เออก็เลยว่าป้าด ก็เลยวางสิบ่ขี้เดียดจักเม็ดเด้พอ
อืม เออ
บ่ขี้เดียดเด้
ครับผม อ่า
อืม
อืมบ่ขี้เดียด ก็เลยว่าอั่นสิขี้เดียดเฮ็ดหยัง มันบ่สกปรกก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเว้ากับกับของเลยเนี่ย
อืม เออ ครับ อืม
อืม
เว้ากับกับของ
อืม
คุยคุยกับกับของก็เลยหอบกินก็สั่นล่ะ
เออ
กินกินจนอิ่ม
ครับ
อืม
อืม
หอบกินจนอิ่มบ่ขี้เดียดขี้หน้าหยังอีหยังเลย
ครับ อืม
ก็เลยว่าอ้าวคือฝันตะเลียงเขาถึงงวดก้อนกับฝันละเลียงเขา
เออ
อ่า
เก้าต้องมี
โอ้
เออ
เก้ายัง อืมเก้ามี
มีอีกแน่
อ่า
ครับ
อ่าเข่าสองกับคู่แม่เข่าสองกับคู่แม่
เออ
ศูนย์ก็มี
อ้าวศูนย์ก็มีอีก
ศูนย์ก็มี
อืมศูนย์ก็มี จักสิอยู่หลักใด
อืม
ศูนย์ก็มี
อืม ครับ
ได้หาพร้อมบ่แม่
ว่าสิหาเอาละที่หิวมาจังซี่แล้วนี่สองกับคู่นี่เออหิวสองคู่นี่ว่า
โอ้อยู่สองมือเลย
อืม
มันคือล้นคือเต็มแต่เลยหอบกินย่านมันล้นออก
อืม
อ๋
อยากกับคู่
สีเฮียสีเฮีย
อ
ย่านมันสิเหียเสียดาย
เอา เอาเต็มคำเลยบาทนี่
ก็เลยหอบเออก็เลยหอบมากิน
ครับ
ย่านมันเหียเห็นเขาอยู่หันมันงาม
อืม
ครับ
อืม
อืมมันบ่เป็นไตขี้เดียดก็เลย
อืม
กินก็เลยตื่นเช้ามาเลยแก่ให้พ่อใหญ่ ฟังเฒ่าๆข่อยคือฝันจังซี่
อ๋อ
โอ้ยแค่
เออ
ฝันบ่ถิ่มเก่าได้วาจั่ง
เข้าฝัน
อ๋ออืม
ซี่ข่อยฝันว่าข่อยหอบกินข้าวอยู่ในกระคูปูนแม่ก็เลยวาจั่งซี่ จักข่อยสิเอาไปหยังล่ะแต่ว่าข่อยคืนหอดหมาข่อยเลยวาจั่งซี่
ครับ
มันจนล้นกระคุข่อยเลยหอบสองมือข่อยหอบ
อืม
หอบกิน
อืม
อืม ก็เลยหอบกินก็มานี่ ก็บ่มีผู้ใดเด้
ครับ
อืม
บ่มีผู้ใดมีแต่ข่อยผู้เดียว
อืม
ได้ผู้เดียว
เออมีแต่ข่อยผู้เดียว
อ้าว งวดนี้สิบ่ได้ผู้เดียวอีกบ่น้อบาดเนาะอือ
เออเออ บ่มีผู้ใด มาญาติข่อยบ่กินน้ำมีแต่ผู้ใดบ่มาบ่มีมีไผมีแต่ข่อยผู้เดียว
มากินนำว่าซั่นแหม
อ่า
อ๋อ
อ่าคือจังว่าเฮาสิเอาไป เศร้าเศร้าเต็มกะคุแล้วน่ะนะเฮาสิเอาไปเกียหมา
ครับ อืม อืม
มันสองกะคุป้าดสิว่าซั่นว่าเขาคืองามเถอะมันก็สิล้นคุออกกูหอบกินก็น่าก็เลยว่าก็เลยหอบกิน
ครับผม อืม
นั่นล่ะ
สว่า
ฝันจังซั่นล่ะ
แสดงว่าเลขตัวนี้คันแม่นซื้อนี่มีแต่แม่เหมือสิซื้อผู้เดียว
เออ บ่มีผู้ซื้อน้ำข่อย
ตัว
เออ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่า
เออเลขตัวเก่าเก่ามีแต่ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้
มันสิเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่ง
เอา
อืม
อืม
พี่น้องเอ้ยบาดนี้
ครับ
อืมแต่ว่าซื้อแล้ว
ฮึ
หือ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบาดนี้
เออ ซื้อแล้วซื้อแล้วเลยมาฝันวางสิเออตองหวดเลยบ่
ลงทุนแล้ว
ครับผมอืมต่องวดเลย
ตองหวดเลย เออบัดนี้ลูกลูกได้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันนั้นหกพัน
เออ
อ่า
หกพัน เขาเจ้าว่าเขาเจ้าซื้อมาแปดพัน
อืม
ครับ
เพิ่นว่าขายรูปทื่นให้บัดนี้
อ่า
เออ
เลขท้ายมันเก้าสอง
เออ
อ่า
เก้าสอง
เออเก้าสองก็เลยว่าเออแม่สิน้ำอยู่ดอกบัดนี้ก็เลยสั่งเขาเก้าสองกับเก้าสาม
เอา อืม
อ
เลขื
ม
เก้า
ลักเก้าเก้าสองเก้าสาม
อ่า
เก้าเก้าสี่
อ่า
เก้า เก้าเจ็ด
อืม
นี่แหละกับอายุเจ้าของหกสิบเจ็ดปีก็เลยนำไว้
อืม
เออก็เลยนำไว้ นำไว้กันนะท่านกับมือนั่น
อืม
ทรงสการยายดวงแล้วตาย
อ่า
อืม
เอออายุเล่ากับซ้ำกันกับข่อยล่ะ
อืม
เออ
อืม
อืม
เลขรถขั้นแจกะแปดหนึ่งหกเจ็ด
อ่า
อืมเลขรถนะ
หกเจ็ดพศ
อืมหกเจ็ด
พศใหม่กว่าแม่
บ้านเราสมบูรณ์ถือมัดบ้านหกสามมั้งค่ะ
พศใหม่ อืม
เออแต่ว่าแม่
อืม
เลขฝาโลง
แม่
อืม
ฝันวันนี้ แม่ตีเป็นตัวไหน
วันมากะ กะเก้าสองเก้าสามเก้าสี่นี่แหละ
โอ้
อืม
โตแม่มักนั่นน่ะ
อืม
ที่เอาเอาแล้วเอาไว้แล้วว่าเธอเดี๋ยวนี้
เอาซื้อแล้ว
โอ
วันนี้
้ครับผม
อืม ยังละยี่สิบตัว
อืม
เก้า
แต่ว่ามามาซ้ำอีกอยู่
โอ้เก้าสอง
จ้าเก้าสองเก้าสามนี่แหละเก้าสี่
อ่า
อืม
ตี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 รักเก้านี่มีเก้าเจ็ด
สามฟอง อ่า
เก้าเจ็ดหกเจ็ดตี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 มันหันหัวขึ้นหัวลงอ่ะนะ
อื
อื
<laughs>
ม
ม
บัดนี้เก้า หกสามมันสิเอื้อยหัวขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เออ
เก้าสามสิอ้วยหัวขึ้น
อืม
เออ
อ๋อหกสามสิไว้หัวขึ้น
อืม
เออ
มาหกหกสามที่อ้วยหัวขึ้นสิเป็นเก้าสาม
โอ
เออ
อืม
้
นี่แหละตัวถือคนที่บ่ซื้อน้ำตี
อืมนี่ล่ะบ่บ่บ่ซื้อน้ำข่อย อ่า
โอ้เพิ่นเลยสิว่าเพิ่นหอบเอาผู้เดียว
เออข่อยเลยซื้อผู้เดียวข่อยเลยว่าซื้อไว้กันนะ
เออ อืม
เก้าสามนี่
ครับ
แต่ดอกว่า
อ่า
อืมอืม
อืม
โอ้ฝันว่าได้หอบกินเขาวกินน้ำ
ตัวไหนก็แม่
เก้าสามกับเก้าสอง
เก้าสาม
เข่าสองกับคู่เนาะ
อืม
เออ
เก้าสอง
เข่าสองกับคู่แม่
เขาสองเขาเขากับแม่ก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
อืม
กะเก้าอยู่แล้วแล้วอืม
สองคู่
สองกับคู่ ปูนเท่าน่ะ
เออ
อ่า
อืม เต็มกับคู่ปูนสองอัน
อ่า
เออ
เลยเอามือสองมือไปโกบมากินจังเสีย
เออ
เออพระเจ้าที่ตีว่าจังได
จำได้ชัดเลย
ได้แล้ว
จำคักได้คักได้แน่ได้พอเดี๋ยวนี้
เออ เลขนี้ได้แล้ว
บ่หลงบ่ลืมเออเออ
เข้าแล้ว อืม
เออ บ่หลงบ่ลืมก็ยังว่าบ้ากูต้องซื้อเก้าสองกูต้องซื้อเก้าสามนำก็เลยว่าจังซี่เออ
ครับ เออ
เออ
คัน
ผม
คันตีเจ้าของใส่น้ำก็สิเป็น
อ่ะ
สี่คือเก่าพอก็เก่าคือเก่าเด้แม่นบ่
ครับผมผู้เฒ่า
อืมผู้เฒ่า
อืม
ผู้เฒ่าเด้เนาะเพิ่นตีใส่ผู้เฒ่าแล้วเด้
เออ เออ
อืม
อืม
เก้ายังแม่
เก้าสามมาดิ
ก็สิเก้าสามเก้าสี่เนี่ยตัวพอเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
พี่
โอ
ถึงตัว
เก้าสอ้งเก้าสามเก้าสี่
เออ
โอ้
เออ คันที่ตีกับคู่น้ำเจ้ากะ ตีกับคู่เป็นศูนย์แล้ว
เออ
อ่า
อืม
สามตัวไปได้แม่
สามตัว
เฮ้ย
สามตัวกะ
แม่มือนี่มัน
เอาเอา
สามตัวแตกดี
เอาเอาศูนย์สามเก้าซะ
ศูนย์สามเก้า
อ๋อ
เออศูนย์สามเก้าซะ
อืม
สามเก้า
เอา อืม
ว่าหาดอกศูนย์หกสาม
จ้าหามันขันบางหนึ่งหัน เอาศูนย์ไปหนาเนาะ
อ่า
ศูนย์สี่เก้าเนาะ
ครับผม อืม
อ่า
บางหนึ่งหัน แต่ว่างวดนี้บ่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 ฝันว่าศูนย์เด้บ่ได้ศูนย์คืองวดนั้นเด้แต่
เต้
ค่ะ
ว่าว่าสิตีกะคุเป็นศูนย์นี่ มันก็ศูนย์อยู่เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นเก้านี่อยู่
อ่ะ ครับ
เออ
นี่
ครับผม
อืออือ
โอ้
อย่าไปใหญ่หลายตัวเถอะ
อืม
อ่ะ
เนาะ
แม่นอีหลีเลยแม่
แม่นแม่
อืม
โอ้ยบ่บ่ถือบ่ถือ
ก็ถือแล้ว
บ่ถือ
อย่าไปใหญ่
บาทเนี่ย
คิงบัดเนี่ย
หลายตัวเถอะ
เขาเป็นเก้าติยาย
อืม
เขาเป็นเก้าตัว
ที่
อ่ะเขาเป็นเก้า
อืม
น้ำ
เขาเป็นเก้า
อ่า
ก็สิว่าเขาเป็นเก้าคันคันตีข่อยเลยตีใส่ว่าเขาเขามันมาสามแมันบ่บางหนึ่งหันแมันบ่พอ
ครับผม
อ่ะ
ครับ
มันมาศูนย์สาม
หก
สามหกแมันบ่
อ่า
ศูนย์หกสาม
เออศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
อืมอืม
แมันบ่ เออบัดนี้ข่อยเลยว่าห้าหกตัวนี้หันหัวขึ้นนะมันเป็นเก้า
อื ม
อ่า
สันเด้ว่ามันหะหิวสองมือนี่นะนี่
เออ
อ่า
สองมือนี่
อืมอืม
มื้อเช้านี่บันไดไปหาบักแตงมานี่
ครับผม
หืม
เออไปหาบัก
เออ
หาปักแตง
แตง หาบักแตงมาพ่อใหญ่ได้ว่าเขาเจ้าบ่ไม่ค้านไปนำที่บ่ข่อยสิหิวเอา
หาบัก อืม
อืม
เช้านี่เด้นี่อืม
โอ
มื้อ้เช้าฝันบ่แม่หาปักแตงนี่
อีหลีนี่แล้วอีหลีเอออีหลีนี่แล้ว
อืม โอ้ยอีหลีนี่เนาะ เออ
เออ
อ่า
เออ
เออ
ตื่นขึ้นเป็นหยังบัดนี้ยาย
อีหลีนี่แล้วอืมฮะ
ฝันว่า
โอ
ฝันได้อัน้กินข้าวยามเช้าก็ได้หาบักแจง
โอ
เออ
ว่าหัน้คือกัน
อืม
ก็เลยว่า
ฝันว่าได้อันนั้นยามเช้าพ่อก็เอาไข่ไปเปิด
เออ
เออ
เหล้าสีเขา
เออเปิดเหล้าสีเขา
เออแต่งขันหาไป
เออ
แต่งขันหาไปพ่อใหญ่เลย้ว่าเฒ่า
เออ โอ
อันเจ้าแต่งขันหาตักเขาไม้ออกไม้ข่อยสีเลยเด้อ
อืม
เออ
เออ
มือว่านข่อยก็มือก้อนนี่ข่อยก็ตักเขาไปพ่อใหญ่สี
เออ
เออ
สี่สอบ
เออ
อืม
โอ้
ตัวนี้เป็นบ่แม่เบิ่งดู
เบิ่งคักๆรูป
จ้า
อืมเอา
บาทเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยอืม
อืม
ครับผม
เก้าสาม
อ่า
อืม
มันมันไปถือกับอัน
ของข่อยเดี๋ยว
เออ
เขาอันกำลังหมุนลอตเตอรี่เลขสำรองเขา
มัน
โอ้ครับ
เอ้
เขาเลยมาเลขท้ายสองตัวเก้าสามเขา
ผม
อ่
โอ้โต
ว่าสิเออ
เออ
า
เขาว่า
เออ
เออมาคักเลยบาทเนี่ย
อืม ลอตเตอรี่ เขาหมุนรางวัล
เออ
อ่า
ที่หนึ่ง
ครับผมโอ้
เออ
อืมเลขท้ายสองตัวเก้าสาม
ฝัน ฝันบ่แม่
งวดวันที่สิบหกอีหลีนี่แล้ว
โอ้โต
เออ
เออ
มันออกอีหลีแล้ว
ข่อยก็เลยมัก เออมันสิออกวันที่สิบหกเนี่ย
โอ
เออ้
นี่เก้าสามนี่
เก้าสามเนี่ย
เก้าสามเออ
โอ
โอ
เออ
้
้วงให้ย่างดีครับพี่ครับเอายกขึ้นให้เบิ้งได้แม่
อืม เลข
อ่าเอาเอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องบาทเนี่ย
เออยกขึ้นให้เบิ้งเนี่ย อ่า ครับผมอืม
เออของแม่เสมอเด้อพี่น้องเด้อคนดัง
ครับ
มากกะซื้อบ่มากกะพาน
เออ
เออ
แม่นอีหลีอะไรแม่อืม
อ่า มากกะซื้อ
อืมเอา
บ่มากกะพาน
แต่ว่าแม่ฝันว่าได้กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
ได้กิน
เออ
วันเนี่ย
ข้าวสองมือโกบกินเลยหอบกินเล้ยย่านมันล้นกะคุ
โอ ครับผม อืมเอาหันทางนี้ยังน้อยได้แม่
เออ
แม่เออทางนี้น้อยเอาเอา ครับผม อืมทางนี้ก็แห่งว่า แม่เสมอเพิ่นมักศูนย์สามเก้ามักเลขตัวเก่าแต่เอาหัวขึ้นครับเนาะแล้วก็เก้าสามเน้นให้คักๆครับ เอฟ ซี ครับผมเอาทั้งคุณแม่บัดนี้ อืมเออเห็นทุกจอทุกจอครับผม ก็ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีนะครับเด้อสำหรับแนวทางของแม่เหมือมือนี้เนาะครับเนาะ
นี่แหละงวดก้อนออกสามตัวอยู่นี่เออนี่
อืมฟันธงไปได้ว่าสันแม่ว่ากันที่ครับ
ออกอันสี่สามหก
อืม
หก
เอา
แม่ฟันเดียวเนาะวันนี้
โชค โชคมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
มีเทียนี่แหละจื้อได้
ค่ะ
อืม
ผู้เทียจื้อ
เยอะครับ
อืม
บ่ได้
อืม
อืมผู้เทียนี่
อืมจ้ะ
ผู้เทียเนี่ยกับฝันอยู่ดอกแต่ว่า
อืม อ่ะ
มีเทียนี่จื้อได้
โศกโศกมันหมานครับพี่ซี่ครับ
ฝันใน
ขอจบคลิปไปเพียงสมีพอกันไม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
งวดน้ำเฮานี่แหละ อืม อืม
โอ้ มันได้